เจ้าหน้าที่ตำรวจใจดีจัดงานวันเกิดให้หนุ่มปล้นร้านค้าก่อนจับกุมคาบ้าน เรื่องราวการจับกุมและการจัดวันเกิดสุดประหลาดนี้เกิดขึ้นที่ประเทศบราซิล หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมเปาโล โรดริเกียส หนุ่มวัย 18 ปี ที่ทำการปล้นร้านค้าที่ทำการปล้นภายในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง จนเจ้าหน้าที่สามารถตามสืบจนรู้ตัวคนร้าย และได้บุกเข้าไปจับตัวเปาโลในที่พักของเขาในที่สุด แต่หลังจากการจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เช็คบัตรประชาชน และพบว่าวันนั้นเขามีอายุครบ 18 ปีพอดี แน่นอนว่าตอนนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เกิดปิ๊งไอเดีย จัดงานวันเกิดให้เขาที่บ้านเสียเลย ซึ่งในคลิปวิดีโอก็แสดงให้เห็นภาพบรรยากาศที่แสนจะสนุกสนานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับหนุ่มรายนี้ แต่ดูท่าว่าเด็กหนุ่มจะไม่ได้มีความสุขเลยแม้แต่น้อย และยังดูกินน้ำแบบฝืนๆ ก่อนจะตัดเค้กให้กับผู้ที่อยู่ภายในงาน และคลิปดังกล่าวก็ได้กลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลมากขึ้น และเริ่มมีการตั้งคำถามถึงกับการกระทำดังกล่าวของเจ้าหน้าที่ ว่าพวกเขาทำเกินกว่าเหตุไปหรือไม่ เพราะดูเหมือนว่าจะเป็นการกระทำที่ดูทำร้ายจิตใจของหัวขโมยมากเกินไป และดูเป็นการกลั่นแกล้งเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น ด้านหน่วยงานตำรวจท้องถิ่นของบราซิล เมื่อได้ทราบถึงเรื่องราวดังกล่าว ก็ได้ระบุว่าจะมีการสืบสวนหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งถ้าหากพบการกระทำตามหน้าที่อันมิชอบ ก็จะดำเนินการลงโทษตามวินัยในทันที